มือกระชับปืนมั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
นิ้วพร้อมลั่น
สวัสดีค่ะ
ที่ไกปืน มือกระชับปืนมั่น
ตอนนี้นะคะน้ำค่ะอยู่ที่
นิ้วพร้อมลั่นที่ไกปืน
ใจกลางของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นบริเวณ
มีอก
วงเวียนของอนุสาวรีย์ชัยค่ะ
ทั้งแผ่นผิว พร้อมยื่นรับ
ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นเวลา
กระสุนไฟ
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีค่ะ
มีขา
เรียกได้ว่าผู้ชุมนุมนะคะ
เอาไว้ขาด
ตอนนี้เริ่มทยอยกันมาอย่างคับคั่งค่ะและบรรยากาศรอบด้านนะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักด้วยค่ะ
มีขาเอาไว้ขาด ในยามลาดตระเวนไป มีใจไว้เหนือใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ยันสู้ไว้ไม่จำนน มีใจไว้เหนือใจ
เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะผู้คนเนี่ยเยอะมากๆ
ยันสู้ไว้ไม่จำนน
สัญญาณนะคะอาจจะไม่เสถียรค่ะ
มีลูกและมีเมีย
แต่ว่า อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะช่วยคอมเมนต์กันหน่อยค่ะว่าได้ยินเสียงน้ำชัดเจนไหม
ภาวนา อย่างอดทน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้คนเนี่ยเยอะมากๆค่ะ
ให้ผ่าน และให้พ้น
แล้วเดี๋ยวอีกประมาณ
สารพัน
สาม นาทีนะคะหรือว่าเวลา
อันตราย
สิบแปดนาฬิกาค่ะ
มีลูกและมีเมีย
ที่บริเวณนี้นะคะจะเปิดเพลงชาติไทยค่ะเพื่อให้ผู้ชุมนุมนะคะได้ร่วมกัน
ภาวนาอย่างอดทน ให้ผ่าน และให้พ้นสารพัน
ร้องเพลงชาติค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางด้านหลังนะคะ ก็เป็นบรรยากาศของผู้ชุมนุมที่มาในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทหารมีไว้ทำไม
บอกได้เลยว่าทยอยกันมาอย่างคับคั่งทีเดียวค่ะซึ่งต่างจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ใครหยามหยัน ทหารมีไว้ทำไมใครหยามหยัน
ก็เดี๋ยว
เขาพลีชีพป้องกัน
อีกสักครู่หนึ่งนะคะน้ำค่ะจะให้คุณผู้ชมนะคะ
อยู่แนวหน้า
ดูบรรยากาศโดยรอบค่ะ พร้อมกับทาง
คือเลือดเนื้อชีวิต
กลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะคะ
คือน้ำตา
เขาจะเปิดเพลงชาติไทยด้วยค่ะคุณผู้ชม
เขา ขาดขาเสียแขน
เวลาประมาณอีก
แทนพวกคุณ
สิบแปดนาฬิกานะคะ
ทหารมีไว้ทำไม
แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ใครหยามหยัน เขาพลีชีพป้องกัน
ทางด้านของพิชิตชัยมงคลนะคะคุณผู้ชม
อยู่แนวหน้า คือเลือดเนื้อชีวิต
ได้มีการ
คือน้ำตา
ได้มีการแถลงค่ะ
เขาขาดขา
ไม่เป็นไร ได้มีการแถลงนะคะคุณผู้ชมถึงจุดยืนที่มาในวันนี้ค่ะ
เสียแขน แทนพวก คือเลือดเนื้อชีวิต
ซึ่งทางพิชิตนะคะบอกค่ะว่าเมื่อเวลาสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมนายพิชิตนะคะแกนนำเครือข่ายนักศึกษาปฏิรูป
คือน้ำตา เขาขาดขา เสียแขน แทนพวกคุณ
ประเทศไทยค่ะ ให้สัมภาษณ์ถึงการชุมนุมนะคะแสดงความห่วงใยสถานการณ์ชายแดนไทยค่ะ
คือเลือดเนื้อชีวิตคือน้ำตาเขาขาดขาเสียแขนแทนพวกคุณ
ไทยแล้วก็กัมพูชานะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะว่าการชุมนุมในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วค่ะ
เขาขาดขาเสียแขน แทนพวกคุณ เขาขาดขาเสียแขน แทนพวกคุณ
แต่ขอเรียกร้องเดิมนะคะแต่ว่าข้อเรียกร้องเดิมค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือขอให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายก
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์ประสานและคุณธนิตศรีกลิ่นดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เตรียมตัวนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ทุกท่าน
รัฐมนตรีค่ะ
ขอเตรียมมือธงในมือนะคะธงที่อยู่ในมือธงทุกธง
ได้ลาออกจากตำแหน่งค่ะคุณผู้ชมก็คือต้องรับผิดชอบต่อกรณี
ธงทุกด้าม ขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับผู้ที่ขึ้นมายืนบนเวทีนี้นะคะ
คลิปเสียงหลุดนะคะเพราะว่าผลของคลิปหลุดค่ะทำให้เกิดสงครามระหว่างประเทศ
และเจ้าของรถนะคะก่อนจะสิบแปดนาฬิกาเราจะร้องเพลงชาติพร้อมเพรียงกัน
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการสู้รบ
ก่อนสิบแปดนาฬิกาเราจะร้องเพลงชาติพร้อมเพรียงกันแต่ว่ารถบใบไม้ทอธงเก้าสี่เก้าห้า
แล้วก็ทหารค่ะก็ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางนายพิชิตนะคะได้บอกค่ะว่า
บใบไม้ทอธงเก้าสี่เก้าห้าปทุมธานี
อิทธิพลที่นางสาวแพทองธารนะคะพูดว่าแม่ทัพภาคที่สองไม่ใช่พวกเรา
ย้ายรถด่วน ย้ายรถด่วนเอาละสุเมธลงก่อนค่ะ
ทำให้กัมพูชาได้ใจค่ะมีความฮึกเหิมอ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะแพนกล้องไปทางด้านหน้านะคะ ซึ่งเขาค่ะได้เปิดเพลงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ และพร้อมใจกันร้องเพลงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ตอนนี้นะคะ คนเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชม
ด้วยไทยล้วน เราสามัคคีไทยรักสงบ แต่ที่รถไม่รา เอกราชจะให้ใครทนที สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ พลังประเทศชาติไทยทุกมีชัยชยา
ขอบพระคุณมากนะคะทุกท่านค่ะคุณสุเมธองอาจขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุเมธองอาจค่ะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะและหลังจากนี้นะคะขอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่งเราขอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมสดุดีให้แก่วีรชนผู้หาญกล้าของเราทั้งทหารและตำรวจและผู้ที่เป็นตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจ ที่อยู่เป็นทหารพรานทั้งหลายทั้งปวงนะคะเจ้าหน้าที่เหล่านี้นั้นเนี่ยได้ทำหน้าที่พิทักษ์แผ่นดินไทยมาเป็นเวลาช้านานบางท่านยังทำอยู่บางท่านเกษียณอายุไปแล้วแล้วทุกท่านอยู่ที่นี่และเราควรที่จะต้องรำลึกถึงความกล้าหาญของวีรชนซึ่งเป็นลูกชายของเราพี่ชายของเรา เพื่อนของเรา และเพื่อนร่วมชาติของเราทั้งที่ยังอยู่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการเปิดเพลงชาติไทยค่ะ
บาดเจ็บ และล้มตาย ไม่ว่าจะเหตุการณ์ไหนก็ตามทีจงสดุดี
ของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยนะคะคุณผู้ชมท่ามกลาง
วีรชนผู้กล้า เงียบสักหนึ่งนาทีเริ่มต้นนับจากนี้เป็นต้นไป
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ซึ่งทางด้านหน้านะคะเขาเป็นการดึงธงชาติไทยค่ะ เพื่อแสดงจุดยืนนะคะว่าวันนี้เนี่ยทาง รวมพลังแผ่นดินนะคะ พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพูดถึง เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่น้ำได้พูดทิ้งเอาไว้จาก เมื่อช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาค่ะ นั่นก็คือบ่ายสองที่นายพิชิตชัยมงคลนะคะ ได้ออกมาแถลงค่ะ ซึ่งเขาบอกค่ะว่าอิทธิพลที่นางสาวแพทองธารพูดว่าแม่ทัพภาคที่สอง ไม่ใช่พวกเราทำให้กัมพูชาได้ใจมีความฮึกเหิม จนทำให้เกิดการสู้รบค่ะ นางสาวแพทองธารปฏิเสธ ความรับผิดชอบนี้ไม่ได้จึงต้องลาออกจากตำแหน่งทันที ขอส่งเสียงไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลว่าต้องประคองรัฐบาลชุดนี้ต่อไปหรือไม่ค่ะ ควรเห็นใจทหารแนวหน้าประชาชนที่เสียชีวิต จึงขอให้แสดงจุดยืนโดยการลาออกจากพรรคร่วมรัฐบาลโดยทันทีค่ะ ซึ่งนายพิชิตได้กล่าวเอาไว้นะคะ เมื่อช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกา ขณะเดียวกันค่ะ นายพิชิตได้กล่าวต่อไปค่ะว่าพวกเราต้องการสื่อสารไปถึงรัฐบาลกัมพูชา ขอประณามการกระทำโดยเฉพาะทหารกัมพูชาที่ยิงปืนใหญ่ไปสู่เป้าหมายพลเรือน ซึ่งผิดขั้นตอนการรบค่ะ เป็นการทำลายประชาชน การกระทำเช่นนี้ถือเป็นอาชญากรสงคราม ส่วนรัฐบาลไทยที่ไปเจรจาหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขทำให้ไทยเสียเปรียบเป็นอย่างมาก
อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนพร้อมใจกันกล่าวคำว่าขอบคุณสามครั้ง
เหตุใดถึงไม่ยื่นเงื่อนไขให้กัมพูชามาเก็บ กู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ของไทยเสีย
หนึ่ง ขอบคุณ
อ๋อ ให้
ขอบคุณ
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะคะไป
ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ
รับฟังเสียงประชาชนที่อยู่ตรงหน้าสักครู่หนึ่ง
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแรงใจทุกคนนะคะ
ก็เป็นการโบกธงชาติไทยนะคะ
เอาละค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะผู้ที่
เราเดินไปเดินไปขึ้น
ให้เกียรติกับเรามาในวันนี้นะคะทางนักวิชาการและคุณแม่เขียน
ไปขึ้นมุมสูงฝั่งนู้นก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ น้ำก็จะพูดไปด้วยแล้วก็ให้ ให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ดูบรรยากาศโดยรอบไปด้วยค่ะ อ่ะ หลังจากที่ทางกัมพูชานะคะ ผิดอนุสัญญา ออตาวาค่ะ วางระเบิด ทุ่นระเบิดเป็นจำนวนมาก แต่รัฐบาลนะคะ กลับเจรจาให้หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข ทั้งที่ควรยื่นเงื่อนไขให้กัมพูชา ต้องมาถอนทุ่นระเบิดออกไปให้หมดค่ะ ฉะนั้นการกระทำของรัฐบาลเป็นการปกป้องประเทศไทย หรือปกป้องผลประโยชน์ของใครกันแน่ นอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมในระหว่างการแถลงเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามค่ะว่ารัฐบาลมีความเห็นว่าการจัดชุมนุมครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่เวลาที่จะมากดดันรัฐบาล นายพิชิตค่ะก็ได้กล่าวต่อนะคะว่า
พี่น้อง
ความรับผิดชอบจะต้องมีตลอดเวลา
แรงงานค่ะ
เราพูดมาก่อนการจะมีสงครามค่ะเราไม่ได้ขัดขวางการสู้รบของทหารตามแนวชายแดน
เราทุกครั้งเลยที่สหภาพแรงงานไทย สหภาพไทยทุกคนเลยนะคะ คอซองสีส้มบอกกล่องสีส้มมาทีไรเราหัวใจอบอุ่นทุกครั้ง
แต่ต้องการ แต่ต้องการสื่อสารและก็บริจาคสิ่งของเพื่อส่งไปชายแดนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสหภาพแรงงานของเราและทุกสหภาพด้วยค่ะ
ซึ่งเรานะคะต้องการ จัดการไส้ศึกของเราด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมโหตอนนี้เนี่ย
ขอบคุณด้วยกับสหภาพค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับสหภาพด้วยค่ะ
คนเยอะมากๆ
และปรบมือกับสหภาพของเราด้วยนะคะสหภาพมาเมื่อไหร่เราอุ่นใจเมื่อนั้นค่ะพี่น้องประชาชนค่ะ
ทางเดินก็จะลำบากนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ขอบคุณพี่น้องสหภาพค่ะ พี่น้องสหภาพคะโทรเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเรานะคะจะให้คุณผู้ชมนะคะ <laughs> คุณผู้ชมค่ะ ไปดูภาพมุมสูงกัน ระวังนะมันติด ตอนนี้นะคะอาจจะ
ว่ากลางวันตอนร้อน
พูดไปด้วยแล้วก็หาทางเดินไปด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า
ตกเย็นนะคะตกเย็นนะคะ
คนเนี่ยเยอะมากๆพอช่วงเย็นนะคะประชาชนเนี่ย
ปรับตัวแล้วนะคะ
ทยอยกันมาอย่างคับคั่งเลยบรรยากาศก็คึกคักค่ะ
ปรากฏตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะด้านซ้ายขอเสียงหน่อยค่ะ ด้านซ้ายขอเสียงหน่อยค่ะ มากันตั้งนานแล้วนะคะพี่น้องมากับตัวนะคะ มาวันนี้ไม่ต่างจากวันก่อนเลยนะคะหนาแน่นด้านซ้าย
ถือว่า
ใช่ไหมคะ
รถยนต์ค่ะคุณผู้ชมก็ยังสัญจรได้ ในวันนี้ค่ะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ ด้านหลังเพลงตรงรถไฟสีแดงขอเสียงหน่อยค่ะตรงรถไฟสีแดงขอเสียงหน่อยค่ะข้างบนตรงทางขึ้นขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงที่สกายวอล์กหน่อยค่ะ ขอเสียงสกายวอล์กหน่อยค่ะ ด้านขวามือขอเสียงหน่อย ตรงลงดินแดงขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ซ้อมเสียงกันหน่อยซ้อมเสียงกันหน่อยอ้าวเฮ้ ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายของไทยทุกคน ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของน้ำใจทุกดวง น้ำใจของแฟนๆยากที่จะทดแทน ไม่ว่าทำยังไง ต่อสู้ไม่มี ต่อสู้ไม่มี จากพวกนี้ไม่ตายสักทีไม่รู้ละค่ะ คราวนี้มันต้องตาย คราวนี้มันต้องตาย
ค่ะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะพูดต่อนะคะในระหว่างที่เดินไปด้วยค่ะเพื่อที่จะถ่ายภาพมุมสูงลงมาจากสะพานลอยนะคะ
คราวนี้มันต้องตายแล้วเราจะนี้เป็นต้นไป เราขอท่านผู้ชมได้พบค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชม
ลำดับถัดไปนะคะลำดับถัดไปค่ะ
ทางของพิชิตค่ะได้กล่าวอีกนะคะว่า
ลำดับถัดไปนะคะขอให้พี่น้องพบกับสื่อมวลชนพี่ของเรา
การที่นางสาวแพทองธารเนี่ยพูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนนะคะประธาน
ครูบาอาจารย์ของเรา
วุฒิวุฒิสภากัมพูชาค่ะเสมือนให้กำลังใจกัมพูชาเหมือนเป็นไส้ศึก
และเป็นเพื่อนรักของทุกคน อยู่ด้วยกันมายาวนานแกะกันไม่ออกเลยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องคนไทย ที่รักชาติทุกท่านนะครับ ทั้ง มาร่วม แรงพลังของพวกเรานะ อนุสาวรีย์
แล้วก็เสมือนให้กำลังใจกัมพูชานะคะเหมือนเป็นไส้ศึกจุดอ่อนทางความมั่นคงคือรัฐบาลค่ะกัมพูชาถือไพ่เหนือกว่ามีคลิปเสียงที่สามารถข่มขู่รัฐบาลได้ ดังนั้นนะคะจุดอ่อนของ จุดอ่อนของความมั่นคง ประเทศนี้นะคะก็คือรัฐบาลไม่ใช่กองทัพและประชาชนค่ะเพื่อให้ประเทศเดินหน้าได้
มาจากข่าวสารที่เป็นจริง
จะต้องกำจัดจุดอ่อนด้วยการที่นางสาวแพทองธารต้องลาออกค่ะ
และอยากจะบอก พี่น้องทุกคน เพื่อที่จะได้ถ่ายทอด นะครับข่าวสารเหล่านี้
แล้วก็ส่วนที่นางสาวแพทองธารนะคะได้ระบุว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากสองตระกูลแต่เป็นเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้น
เรา โดย
เราไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็น
พยายาม ตระกูลชินวัตร
รูปธรรมในกัมพูชาค่ะ
ช่วงระยะเวลาผ่านมา ยี่สิบ ปีนะครับ การสืบทอดอำนาจผ่านระบบเลือกตั้ง
ไฟฟ้าแล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดการอ้างถึงการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ของตระกูลชินวัตร
และคลิปหลุดนะคะที่
ความเลวร้าย
ถามถึงความต้องการของสมเด็จเนน
ที่ผ่านมาคือการทุจริตคอร์รัปชันพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ
แสดงว่า ความสัมพันธ์ส่วนตัวในตอนนั้นยังดีอยู่ไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ
แต่ครั้งนี้
เธอมาด้วยอ่ะ
มันมากกว่าการทุจริตคอร์รัปชัน
น้องเคนายน่ารักมากคุณผู้ชมไม่รู้น้องกินข้าวยัง
ก็คือการใช้ชาติเป็นไส้ศึกศัตรูครับ ผมจะอธิบายนะครับ
มาค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่บนสะพานแล้วค่ะคุณผู้ชม
ให้พี่น้อง เห็นจากชัดเจน
บอกได้เลยว่า
ศึกสงครามที่กำลังเกิดขึ้น
ประชาชนบนสะพานก็เยอะไม่แพ้บนถนน
ที่ชายแดนตอนนี้กำลังเกิดนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
จุดก่อน
เพื่อนผม ที่อยู่ที่ ศรีสะเกษ ไลน์มาบอกว่าในขณะนี้ รถทหารทั้งปืนใหญ่และฐานราบกำลังเคลื่อนไปชายแดน นั่นหมายความว่า พี่น้องทหารหารของของเรา
มันดึงได้แค่นี้ใช่ไหม ดึงขึ้นอีกได้ไหม
กำลังเตรียมตัว ในการที่จะรับศึกและโลกใหม่ในการที่จะก่อขึ้น
ดึงให้หน่อย
จากเขมรจากรัสเซียเพื่อ
โหสัญญาณเนี่ย
อ่าโอเค
หนูก็ไม่ได้
ขอพวกเราเตรียมตัว
ไว้ไง แต่ว่าเด็ก
การหยุดยิง ที่นายภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีไปเจรจาคุณมาเน็ต
แต่ว่าน่าจะยังมีไลฟ์อยู่
โดยมีนายอันวาเป็นคนกลางนั้น
มันเดี๋ยวว่าการสัญสัญญาณไม่เสถียรแต่ว่า
การเจรจาหยุดยิงวันนั้น
อ๋อถ้าอย่างนั้นหนูปิดเลย งั้นถ้าสัญญาไม่เสร็จไม่เป็นไรก็บอกบอกว่า
เป็นการขายชาติเป็นการ พี่น้องทหารของเราไปได้ทำให้เราต้องเกิดการสูญเสียขึ้นโดยสัตว์
ถ้าสัญญาตัดไปก็ต้องขออภัยด้วยเออแล้วก็แล้วก็บอกเขาเลยว่าแต่ก็ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ผ่านทางเว็บไซต์
สิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะน้ำก็อยู่บนสะพานค่ะแล้วก็
ผมอยากจะเรียนว่า ในการ
มีปัญหาเรื่องของสัญญาณค่ะถ้าหากว่าไลฟ์เนี่ยได้ตัดไป
มันไม่มีประเทศไหนหรอกครับ
อ่าเป็นเพราะว่าสัญญาณมีปัญหาเพราะว่าตรงจุดเนี่ย
เจรจา
อินเทอร์เน็ตนะคะช้ามากๆถ้าสัญญาณตัดออกไปนะคะยังไงก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะ
สงคราม ระหว่างรัสเซียกับยู
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามข่าว
สองประเทศ
ลาเลยก็ได้ลูก
เงื่อนไขและผลประโยชน์ของตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง
อ่ะลา
ไม่ได้หมายความว่าเราจะให้พี่น้องทหารของเรา
อ๋อเขาบอกว่าโอเค
อ่านั่นแหละบอกงั้นก็ต้อง
ต้องไปปะทะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะคุณผู้ชมให้ผู้ชมนะคะได้เห็นภาพทางข้างล่างค่ะที่ว่าประชาชนเนี่ยมากันอย่างคับคั่งเลยแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะที่
ยิงกับทหาร การบาดเจ็บล้มตายไม่ แต่การไปเจรจาหยุดยิง
สัญญาณหรือว่าเสียงเนี่ยไม่เข้าหรือว่าไม่ดีเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอับสัญญาณจริงๆค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ชม
ทั้งทั้งที่นายพลไทย ทั้งที่นายพลท
ยังไงก็ฝากติดตามนะคะเพจ Facebook Daily News Online
รู้อยู่ว่าในการรบ
เว็บไซต์ dailynews dot co dot th ค่ะอัปเดตข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะคะตลอดทั้งวันทั้งคืนค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้
เรากำลังเป็นต่อ ข่าวสารทั้งโลกรอยเตอร์ ซี เอ็น เอ็น นะครับการเดียนของอเมริกา พี่น้องไป หาจะ search ดูได้เลยครับ